คุณเคยเจอไหม คนที่ดูเหมือนจะเข้ากับทุกคนได้ดีดี มีเสน่ห์เหลือล้น ใครๆก็อยากเข้าใกล้ แต่ลึกๆแล้วกลับเหงายังบอกไม่ถูก วันนี้ฉันอยากคุยกับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ฉันเข้าใจนะ ภาพลักษณ์ภายนอกของคุณมันอาจจะดูเจ้าชู้ในสายตาคนอื่นจริงๆนั่นแหละ เพราะคุณเป็นคนที่มีพลังงานสูง กระตือรือร้น รักสนุก ชอบเข้าสังคม และเป็นที่รักของคนรอบข้าง แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองไปตามคำพูดของคนอื่นสิคะ ลองมองลึกลงไปในใจตัวเองอีกนิด จริงๆ แล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ ใช่ ฉันรู้ ภายใต้รอยยิ้มที่สดใส และท่าทีที่เปิดเผยนั้น มันซ่อนความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะมีใครสักคนที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ชื่นชมในความสามารถ หรือหลงไหลในเสน่ห์ภายนอก คุณโหยหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มั่นคง และจริงใจ ความสัมพันธ์ที่สามารถวางใจได้อย่างสนิทใจ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวตนได้อย่างเต็มที่ ฉันรู้ว่ามันอาจจะดูขัดแย้งกัน ภายนอกดูเหมือนจะรักอิสระ แต่ภายในกลับต้องการใครสักคนให้ยึดเหนี่ยว ภายนอกดูเหมือนจะมีความสุขกับความสัมพันธ์แบบผิวเผิน แต่ภายในกลับโหยหาความรักที่แท้จริง แต่รู้ไหมคะ ความขัดแย้งนี้แหละที่ทำให้คุณเป็นคุณ เพราะคุณคือคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ คนที่พร้อมจะเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยละทิ้งความต้องการที่แท้จริงของหัวใจตัวเอง ฉันอยากบอกคุณว่า อย่ากลัวที่จะแสดงความเปราะบางของคุณออกมาบ้าง อย่ากลัวที่จะบอกความต้องการที่แท้จริงของคุณให้คนอื่นได้รับรู้ อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง เพราะนั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณ ใช่ มันอาจจะไม่ง่าย อาจจะมีบางคนที่เข้าใจผิด อาจจะมีบางคนที่ตัดสินคุณ แต่เชื่อฉันเถอะ มันคุ้มค่า เพราะเมื่อคุณกล้าที่จะเป็นตัวเอง คุณจะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างคุณไปตลอดเส้นทาง ทำไมต้องยากขนาดนี้ คุณอาจจะถามตัวเองแบบนั้น เพราะจักรวาลกำลังทดสอบคุณอยู่ค่ะ ทดสอบว่าคุณกล้าที่จะรักตัวเองมากพอ กล้าที่จะเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองมากพอ ที่จะรอคอยคนที่ใช่จริงๆ หรือเปล่า และฉันเชื่อว่าคุณทำได้ จำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอีกมากมายที่เข้าใจความรู้สึกของคุณ มีคนอีกมากมายที่พร้อมจะสนับสนุนคุณ และที่สำคัญที่สุด มีจักรวาลที่คอยโอบกอดคุณอยู่เสมอ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ตรงใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะคะ เราจะเดินทางบนเส้นทางจิตวิญญาณนี้ไปด้วยกันค่ะ